สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu เรื่องเล่าบนหลังรถวันนี้ สิ่งที่จะเล่าก็คือผมมีถุงมือใหม่แล้ว <laughs> ถุงมืออันเก่าก็อย่างที่เห็นนะครับในทุกๆวันมันก็จะ อนาถอนาถนะ คู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับภรรยาซื้อมาให้ ของโปรไบอ่ะ นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซึ่งคู่เก่านั้น ผมจำได้ว่าคู่ละ สี่พัน นะครับ ไม่ลดราคาด้วย <laughs> เป็นหนังแพะส่วนตัวนี้เป็นของพอใช้ เราก็ใช้ของตาม ยถากรรมนะครับ ตามฐานะการเงินที่เรามี ก็มีดีกว่าไม่มีนะดีกว่าปล่อยมือเปล่าๆเราไปถูกับพื้นนะฮะ เวลาล้มเนี่ยเราจะเอามือลงก่อนนะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยไอ้นี่มันก็ ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่สำคัญ ผมขับมาผมก็ รู้สึกว่านิ้วโป้งเนี่ย มันชนกับเจ้า ตรงปลายนิ้วเนี่ยพอสมควรเลยนะ นะฮะแสดงว่าคู่นี้อาจจะเล็กไปหน่อย โอเคพ้นว่ะ เราก็กลัวเขาเลี้ยวไม่พ้น แล้วก็ มีความบางนะครับบางมากเลยแหละ บางมากก็ตามราคามันนั่นแหละนะ แต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือ ลมมันโกรกนะครับทำให้ฝ่ามือเราเย็นเสมอเย็นกว่าตัวเก่าเยอะเลย แล้วก็ การจับเนี่ยรู้สึกว่า <laughs> เหมือนจะเป็นมือเปล่าแล้วแหละนะแต่ว่ามีอะไรขั้นกลางนิดๆหน่อยๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมได้ท่อไอเสียใหม่มานะครับ เดี๋ยวขอเล่านิดนึง อืม ทำไมมันตกตกวะเออเป็นเรื่องปกติ ก็นี่เป็นท่อไอเสียผมนะครับ รถมาแล้วผมจะเอาออกข้างล่างนะ แต่ว่าตอนนี้ ข้อต่อสั้น ที่จะออกข้างล่างก็คือ ใต้พักเท้าคนขับเนี่ยแหละด้านขวาน่ะ นะครับผมจะเอาออกใต้นั้นแต่ตรงนี้มันอยู่ใต้พักเท้าผู้ซ้อนไง และที่สำคัญเสียงแม่งโคตรดังเลย เจ้ารถคันนี้ เดี๋ยวผมแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนรถเยอะด้วย จอดนานก็ไม่ดีนะ ขอให้ระวัง โอเคคันสุดท้ายหมด ตอนนี้ระหว่างจุดลดเสียงกำลังมานะครับ ก็จะต้องทนฟังหูดับไปก่อน ผมพยายามใช้รอบต่ำ แล้วก็เกียร์สูงแท็กซี่จอดขวางปะ ไม่มีรถเข้าเนาะ ไม่มีครับผ่านไป เลขไมล์ทั้งหมดเลขไมล์ทั้งหมดของรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ ขาดอีกสิบกิโลเมตร ก็จะครบ สองหมื่น กิโลแล้ว ท่อใหม่นะครับเป็น เอส ซี Project นะ เอส ซี Project เป็นท่อ เป็นท่อไม่ใช่ท่อแท้นะครับท่อ ท่อเทียมท่อเทียบท่อก๊อป ท่อปลอมท่ออะไรก็ว่าไปที่ไม่ใช่ของแท้ นะฮะเป็นทรง เอส หนึ่ง ทำเลียนแบบ เอส ซี Project ทรง เอส หนึ่ง ตอนแรกผมใช้ท่อ Akrapovic ทรงปลายดาบ เสียงนุ่มนะครับนุ่มมากแต่ว่าท่อมีขนาดใหญ่ แล้วก็หนัก ทำให้รถผมมันเอียงขวาแต่ตอนเนี้ย ศูนย์รถตรงเลย เอียงขวาเล็กน้อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอใช้สมองใช้สมาธิสักครู่ ไอ้คันนี้รถไฟฟ้าใช่ไหม เออใช่เพราะฉะนั้นผมจะไม่กลัวควัน มันไม่มีควันอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ว่างไม่ไว้ใจนะครับไม่ไว้ใจ เมื่อกี้พูดถึงไหนละ อ่าผมจะเอาท่อออกข้างนะครับ เอ้ยด้านล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างใต้พักเท้าคนขับ อย่างน้อยก็ให้มันไกลหูภรรยาผมหน่อย <laughs> ตอนนี้มันถือว่าใกล้นะครับ เนื่องจากว่าผมสั่งพร้อมกันนะแต่ว่าคนละร้าน และอยู่คนละประเทศ ไอ้ท่อที่ผมสั่งเนี่ย ผมเคยสั่งร้านนี้นะแต่ว่า มันส่งมาจากจีนนะครับ ซึ่งปกติแหละผมสั่งเจ้านี้มา ก็ส่งมาจากจีนเป็นท่อโยชิมุระ แต่ว่าครั้งนี้นะ เอ่ออะไรอีกนะอ๋อจริงๆใช่ใช่ใช่ ไอท่อนกลางของ ZX-6R คันนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็มาจากร้านเดียวกันมาจากจีนเช่นกัน แต่ครั้งนี้สั่งแล้วมันมาจากไทยนะครับ ขอไปแล้วกันนะพี่ชาย ผมสั่งวันที่สามสิบเอ็ดท่อมาวันที่หนึ่งเลยอ่ะ ผมก็เอาเฮ้ยมันไม่ได้มาจากจีนเหรอ <laughs> ก็โอเคได้ท่อมาก็ใช้ดูไปก่อนแล้วกันก็อย่างที่เห็นครับเสียงดังดังมากดังปวดหู ไม่มีความไพเราะเลยนะครับ ผมก็เลยไปซื้อจุกลดเสียงมา แต่ว่าเพิ่งจะสั่งไปของยังไม่มาหรอก แล้วทีนี้ท่อนกลาง ที่เป็นท่อนสั้นที่ผมจะทำให้มัน ออกใต้พักเท้าคนขับอะ มาอันนี้นะมาจากจีนจริงๆครับ คิดว่าตอนนี้ของน่าจะยัง ไม่ได้ออกมาจากประเทศจีนหรอก <laughs> ประเทศจีนใหญ่นะครับน่าจะใช้ เวลาในการขนส่งถือว่าเยอะอยู่อ่ะ อืม ถ้าเกิดว่าของมาจากตอนใต้ของจีนก็จะ เขาเรียกว่ายังไง ก็จะน่าถึงเร็วหน่อยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ประเทศไทยที่สุดไงตอนใต้ของจีนข้ามพม่าข้ามลาวมาก็ถึงแล้วนะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่ท่อนกลางของผมกำลังจะมาถึงนะ ผมก็จะใส่เจ้านี่ไปก่อนนะครับเพราะว่าใส่แล้วรู้สึกได้ว่า รถคุมง่ายขึ้นนะเพราะว่าจุด เขาเรียกว่ายังไง อ่า ท่อที่ออกข้างมีขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็แนบชิดกับลำตัวรถมากขึ้นส่งผลทำให้สมดุลรถมันดีขึ้นกว่านิดหนึ่งนะ แต่ถ้าเอาพูดถึงแรงเหวี่ยงแรงอะไรแล้วนะมันก็ไม่ได้มีผลต่างหรอกนะครับ แต่มันรู้สึกได้อะรู้สึกได้ว่าดีขึ้นนะฮะ รู้สึกว่าควบคุมง่ายขึ้นนะอืมนั่นแหละครับอย่างที่ผมเคยพูดไป ตอนก่อนๆนู้นที่ว่าผมจะเอาท่อออกล่างอะนะ แต่ตอนนี้ข้อเสียมันมีอย่างเดียวจริงๆนะครับ มันดังเกินไป <laughs> ไอ้ผมอ่ะก็ถือว่าหนวกหูอยู่นะ แต่ไม่ได้ถึงกับคำว่าทนไม่ได้ แต่ภรรยาผม คุณเธอทนได้นะครับ เขาบอกว่าไม่เป็นไรจะใส่ก็ใส่ แต่ผมคิดว่าผมที่นั่งอยู่ข้างหน้า ยังได้ยินดังขนาดนี้แล้วภรรยาผมที่หูใกล้ท่อไอเสียมากที่สุดนี่มันจะขนาดไหน ผมก็เลยคิดว่าเราควรที่จะหาจุกลดเสียงมาใส่ เพื่อให้มันถนอมหูภรรยาของผมไป นะครับ ไม่มากก็น้อยอ่ะ อ่า ผมอาจจะไม่พ้นไฟเขียวนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเร่งไป เผื่อคนข้าม อ้าวแดงละ <laughs> ผมมัวแต่มองกระจกหลังนะ แต่ก็เห็นถนนอยู่แต่ไม่ได้ จับจุดอะไรเรื่องไฟแดงนะครับเพราะว่าไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าจะต้องพุ่งพรวดออกไปนะไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่ถุงมือนี่ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย ผมว่ามัน มันคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าเลยแหละ คุ้มค่าตรงที่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมันก็ให้ของมาอยู่นะ มีกาดมือมี มีอุ้งมือ มีต่างๆนานาเออก็ถือว่าให้มาเยอะอยู่ แล้วมีซองใส่ถุงมือด้วยนะ ซองใส่ถุงมือผมพูดชัดหรือเปล่า อืม เออง่วงนอน เมื่อเช้านี้ผมลองเอาจุกลดเสียงของ เอ่อ Akrapovic ไม่ใช่ทรงปลายดาบนะ Akrapovic ตัวก่อนนู้นหนุนของ Ninja สี่ร้อยอ่ะนะครับเป็นทรง อ่า Design for เอส พี นะ ของพวก เอส พัน ที่เขาชอบใส่กันอ่ะเออ เอส พัน ชอบใส่กัน เออมันเล็กไปนะ <laughs> มันใส่ไม่ได้นะครับมันเล็กไปก็อย่างว่าแหละมันก็ของ Akrapovic ไง มันต้องไปซื้อแบบที่ว่าไอ้ที่มันใส่ได้ทุกรุ่นน่ะนั่นแหละครับซึ่งผมสั่งมาละ เป็นขนาดสองนิ้วนะ ต้องใส่ตรงข้อต่อท่อ ข้อต่อระหว่าง ปลายท่อไอเสีย กับไอ กับท่อนกลางนะครับนั่นแหละ ผมสั่งมาแล้ว เป็นสแตนเลสนะฮะ ก็จะว่ายังไงดี ไม่รู้มันจะลดได้แค่ไหนนะ เพราะว่าท่ออันนี้มันดังมากเลย ขนาดผมพูดนี่ยังตะเบงเสียงเองโดยที่ไม่รู้ตัวนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ตะเบงเสียงรู้สึกว่าไม่ได้ยินเสียง คำพูดตัวเองในหมวกเนี่ยไม่ได้ยินเลย ต้องตะเบงเอาแต่ดีหน่อยที่ Zoom H1N ตัวบันทึกเสียงตัวเนี้ยมัน มันตั้งได้นะครับก็คือไม่ให้เสียงแตกอ่ะ แต่มันก็จะอั้นๆนะนะ เขาเรียก limiter ตัวจำกัดเสียง เพราะฉะนั้นก็ตะเบงเสียงได้นะครับ แต่ผมว่าพูดอย่างนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ก็ให้คิดว่าตัวเองพูดถูกก็แล้วกัน แล้วก็ต้องคิดว่าตัวเองพูดไม่ผิด เอ่อผมชักหิวข้าวแล้วสิ วันนี้กับข้าวอะไรเนาะที่ทำงานผม น้ำมันเหลือสองขีดแล้ว เอ้ยแปดสิบแปดวินาที โอ้ของเต็มหลังรถวะ ไปไหนกันวะนะ ดูจากจำนวนสัมภาระแล้วผู้โดยสารหรือว่าคนที่ไปร่วมแคมป์น่าจะมีมากกว่าสี่คน หรือไม่ก็สามคนหรือสองคน แบบพักหลายวันหน่อยเอาของไปเยอะ มั้งนะฮะก็เดาๆไปก็เห็นว่าเขาไปเที่ยวก็อยากไปเที่ยวไง <laughs> นะครับ แต่วัน พรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ที่สี่เนี่ยผมต้องพักผ่อนนะ นะครับผมคิดว่า เออไม่ใช่คิดว่าเราก็หวังว่าจุกรถเสียงจะมาทันเลยนะ จะมาทัน เออพูดถึงผมต่อพรบไปแล้วนี่หว่าพรบยังไม่ส่งมาเลย ผมต่อไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ดเลยสามสิบเอ็ดหรือวันที่หนึ่งอ่าวันที่หนึ่งมั้ง ใช่ใช่ต่อวันที่หนึ่งนะครับ ต่อพรบพรบออนไลน์อะนะต่อกับ กรมขนส่งทางบกเลยนะ ไม่ได้ผ่านอะไรทั้งนั้นนะครับต่อเองลงทะเบียนเอง ตั้งแต่สมัยนินจาสี่ร้อยแล้วปีแรก ครั้งแรกออกรถนะพรบคันนี้มันฟรีนะครับแล้วก็ นินจาสี่ร้อยมันก็มีโปรโมชั่นมีอะไรแหละพรบประกันชั้นหนึ่งฟรี หนึ่งปี นะฮะ แต่ปีต่อไปก็ต่อเอง <laughs> ต่อเองจ่ายเอง ตอนแรกก็ กรอกข้อมูลรถนี่แหละครับ แต่คันนี้ผมเพิ่งจะต่อครั้งแรกนะ อ่าต่อเอง แต่สี่ร้อยที่ผ่านมาเนี่ยต่อเองหมดเลย เออคันนี้ส่วนคันนี้เพิ่งครั้งแรก ก็กรอกข้อมูลรถไป ถ้าเป็นครั้งต่อไปก็สามารถใช้ข้อมูลเดิมได้ จากนั้นก็มันจะถามว่ามีกรมธรรม์ประกันภัยหรือยังนะครับ เราก็ตอบว่ายังไม่มีนะเราก็สมัครเลยทีนี้ สมัครต่อจาก เว็บกรมกรมไอ้กรมขนส่งนั่นแหละ มันจะมีให้เราซื้ออยู่นะครับ จากนั้นเมื่อเราซื้อประกันภัยเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งข้อมูลมาทางโทรศัพท์เราเป็นข้อความนะครับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ ส่งมาทางอีเมลนะครับแนะนำให้มีอีเมลด้วยนะเพราะว่าหลักฐานใบเสร็จต่างๆนานาเลขที่กรมธรรม์ รายละเอียดอะไรที่มันมากกว่าใน ในโทรศัพท์มันจะส่งมาทางอีเมลนะครับ ผมน่าจะขอเข้าซ้ายเขานะเอ้ยเข้าขวา ขอเข้านะพี่ชาย เงียบ เออรู้สึกไม่ตึงนะ สายไม้อยู่ไหนวะ โอเค อ่าพี่กระบะเขาเลื่อนแล้ว เขาก็รอเราไปแหละแต่ว่า เราไม่มีเหตุอะไรต้องไป <laughs> ยังไงก็ขอบคุณยังไงก็ขอบคุณพี่เขาแล้วกัน พี่เขาเว้นให้เราไปนะ อ๋อโรงแรมมานี่ ถึงไหนแล้วเนี่ยเออพอเราซื้อเสร็จปุ๊บเราก็เอาเลขที่กรมธรรม์มาใส่นะครับ จากนั้นมันก็จะไปสู่หน้าสรุปแล้วก็หน้าแบบ เอ่อ ที่อยู่การจัดส่งเอกสาร แค่นั้นก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทอง เราต้องจ่ายก่อนดิ มันถึงจะไปหน้าจัดส่งเอกสาร แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็รอเอาพรบมาติด <laughs> มันจะเสียเงินสองทอดนะครับทอดแรกก็ ค่าประกันก่อนทอดที่สองก็ค่าพรบค่าภาษีอะไรนี่แหละนะ แล้วก็ค่าจัดส่งเอกสาร ก็ง่ายดีครับง่ายดี ผมทำมาหลายปีแล้วชินแล้ว ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้าอืมครั้งที่ห้านะครับ ผมเข้าสู่วงการขับรถ จริงจังก็ห้าปีนี่แหละนะที่ผ่านมา สมัยเด็กๆโอ้ยนะขับแบบขับแบบบ้านๆนะ ขับเด็กซิ่งอ่ะเด็กซิ่งเด็กแว้นนะครับ Honda แอล เอส Honda แอล เอส แบบ โอ้นะหมวกก็ไม่ใส่ นะ ความเป็นตายนี่ไม่ได้อยู่ในสายตาเมื่อก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอดมาได้ยังไงนะ ท่อนี่แป้นโอ้ยแบบ จะว่ายังไงอะ เขม่ากระจุยนะครับ ใส่เสื้อนักเรียนนี่โอ้นะ เป็นจุดดำเต็มอยู่เขม่า คันนี้ขึ้นทางด่วนนะครับหนึ่งสี่ศูนย์ พี่ชายระวังชนนะพี่ชาย ไอ้ผมเริ่มชินกับเสียงดังแบบนี้แล้วแหละ แต่ยังไงก็ตามนะถึงแม้ภรรยาผมจะไม่ว่าอะไรนะ แต่เราก็ควรที่จะถนอมหูเขาด้วย <laughs> เอาไงนี่พี่ชายคันนี้ ออกไหมแท็กซี่ไม่ออก เตรียมรับแรงกระแทกกับแอร์กรุงทอง อ่าแม่งเย็น ขนาดทำใจรอแล้วนะ เย็นเย็นนะครับเย็นมากๆใจเย็นนะพี่ชายอยู่ไกลใจเย็น อย่างที่ผมเคยบอกนั่นแหละ ถ้าไอ ถ้าคนข้ามถนนเหยียบ ทางม้าลายเมื่อไหร่เราต้องให้เขานะครับแต่บางทีเราก็ดูสถานการณ์ด้วยนะ เออ ประเมินด้วยนะครับ เอาที่มันปลอดภัยทั้งคนทั้งรถ แล้วก็เหมาะสม โอ้โห เวนล่ะแล้วสวนมาทำไมนี่พี่เอ้ย ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะเอาขึ้นฟุตบาทแล้วฉันก็จูงอ่ะ เออฉันไม่ขี่ เชื่อไหม ZX-6R ผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน เวลาจะขึ้นฟุตบาทเนี่ยผมปิดเครื่องนะครับแล้วก็จูง จูงสวนไม่นี่เลย แต่เราไม่ได้ขับขี่ไงแล้วเรา แล้วเราก็เปิดสวิตช์กุญแจไว้แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็เข็นไปนะครับ ผมก็ทำอย่างนี้นะแต่มันไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ท่านผู้ชมดูหรอกนะ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นจูงจูงจูงเฉยๆมันคงไม่มีอะไร เดี๋ยวไว้ข้างหน้าจะเอามาโชว์แล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง <laughs> มันก็จะเท่ๆหน่อย อ่า อันนี้เราถึงแล้วเหรอ ผมก็ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยว่าถึงแล้ว ข้างหน้าน่าจะเยอะว่ะ เราไม่ควรไปแทรกเขา แค่นี้ก็วุ่นวายแล้วถ้าเราไปแทรกอีกคันมันจะวุ่นวายเข้าไปใหญ่ เอาชนคนเด้อ หิวข้าวแล้วเนี่ย ตายห่าละ รถไฟว่ะ จะไปโคราชเวนละ เข้าไม่ได้แล้วครับช้าไป รถไฟจะไปโคราช แท็กซี่มาประตูหลบก่อน ปูนปูน เป็นตามมันล้มใส่หัวเนาะ พี่เดชสวัสดีครับพี่เดช พี่ลุงเดช ตรงนี้ก็มีรถไฟอีกหนึ่งขบวน อ่า วู้ ขนาดแน่ครับวันนี้ ที่จอด วันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระราชินี ซึ่งตอนนี้เอ่อ มันโหดร้ายมากเลยนะที่จอด ผมจะจอดข้างหนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งคันนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่ข้างในว่างเยอะนะ โอเค ผมจะจอดข้าง พี ซี เอ็กซ์ คันนี้เลย วู้ ดูได้แล้ว ข้างในว่างเยอะนะฮะ
เดี๋ยววันผมออก
<laughs> ครับ เออ เดอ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  เดอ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  ตรงนี้เราคงไม่เอา มันเป็นที่ที่ดีนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ตรงนี้มันก็ได้เหมือนกัน โอเค พี ซี เอ็กซ์ ผู้ใด เสียงที่จะเจอของเทพ คันนี้ไม่ล็อกคอนะฮะ เขียนง่าย หมวกเขาเจ้าห้อยแบบไหน รถเชฟนบปะเนี่ย อุ้ยเบรก ต้องกำขนาดนี้เลยเหรอ เป็นไงบ้าง อืม ทิ้งระยะ ซุปเปอร์คัพล็อกไหม ซุปเปอร์คัพนะฮะ คิดถึงการ์ตูนเรื่องซุปเปอร์คัพเลย เอ๊ะ แต่มัน มันทรงนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เออ แต่ตอนนี้เรามีที่นั่งแล้ว ผมจอดตรงนี้แหละ ผมไม่ให้ใครมาสีรถผมหรอก <laughs> จอดข้างนอกอันตรายครับ ฝั่งโน้นนน สำหรับผมแล้วออกยากก็จริง แต่ว่า ผมยอมออกยากดีกว่า ข้างในนั้นรถเข้ารถออกใช่ไหม โอกาสที่จะ สี มันก็มีสูงนั่นแหละ ป้ายทะเบียนผมหมองหมดแล้วครับ ดูสิ คิตตี้ผมไม่เป็นสีชมพูแล้ว เดี๋ยวหาสีเมจิกมาระบาย <laughs> ทำไปนั่นนะ รถผมนี่รถหมอลำหมู อืม ไม่ใช่รถแต่งซิ่งเลย แต่ก็เอาเถอะ นี่แหละมันจี๊ดเฮ้ย ถุงมือผมจะต้องเอาไปด้วยนะครับ ซุปเปอร์คัพขอฝากหน่อย การ์ตูนเรื่องซุปเปอร์คัพเป็นการ์ตูน ที่บรรยาย ความรู้สึกในการขับขี่รถได้ดีเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่ ที่แนะนำนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ เอ่อที่จะดูเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ ที่เป็นการ์ตูนนะครับสื่อความหมายของของคนรักรถ จักรยานยนต์แล้วก็ความรู้สึกในการขับขี่ บรรยายออกมาเป็นภาพได้ดีมากๆ น่าชื่นชมนะฮะ แต่ว่ามันเป็นการ์ตูน ก็ของ Honda แหละนะเพราะว่า รถที่ใช้ก็เนี่ย Honda Super Cub นะครับ ในเรื่องก็มีอะไร ซี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ เออมันของ Honda หมดเลย แล้วเห็นประกอบฉากก็จะมีหลายคันนะฮะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยโฉมปัจจุบันเลยนะ นะฮะ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ โฉมปัจจุบันเช่นกัน แล้วก็อีกหลายๆคัน ที่เป็นของ Honda นะครับแม้กระทั่งโมเดลรถยนต์บางคันนะ นะฮะมันก็ไม่ได้ชัดเจนหรอกว่าเป็นรถ Honda นะครับแต่รู้เลยมันคือ Honda Civic Honda City รถไฟมาแล้ว เรื่องเล่าบนหลังรถ หลักๆก็มีเรื่องท่อกับเรื่องถุงมือนี่แหละนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากเลย วู้ฮู้สวัสดีครับ เออแล้วเจอกัน